มาจ้าพี่น้องคะกินข้าวนำกันจ้ะข้าวไข่เจียวนะคะมื้อนี้บ่มีหมูสับพี่น้อง นี่ของโปรด แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคพี่น้องจ้าเว้ยส่วนอันนี้ก็สิเป็นซุปยอดผักสังพี่น้องแม่เอามาส่งจ้ะมามาจ้ะมากินข้าวนำทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุมสุขคนจ้ามาพอกันทิพย์เวลาจะพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะมาพี่น้องคะกินข้าว แม่เอามาส่งแต่มื้อเช้านี่ มันมื้อเช้าดอก11โมงมื้อคืนทิพย์นอนตี
อืม
4แม่ก็เลยโทรมาถามว่าหนึ่งแซ่เขาเราบอกหนึ่งเขาเราบอกเลยว่าบอแม่ก็เลยเอาติ๊บเขามาให้พ่อพี่น้องแกงผักขี้เหล็กมาให้ลูกแล้วก็ยอดซุปผักสังแล้วก็อันนี้อีหยังบุนี่ ซุปมันสมผักบ่
ส้มผัก
แม่นอยู่บ่
แม่น ผักนี่ก็ส้มแซ่บอยู่
ผมลองมาทานก็ทำนั่น มาพี่น้องกินน้ำทิพย์จ้ะแซ่บๆ
ของผมบ่ต้องสืบครับ
ไข่เจียว
บ่ต้องถามก็ได้ว่ากินหยัง
พี่น้องบางคนมันก็ ยังของใจอยู่
ว่า
กินจังสิเพราะว่าอันฟันยังอันเคี่ยวบ่ได้พี่น้อง
เคี้ยว ยำบ่ได้ครับพี่น้อง
มันอันกินมาข้าวเหนียวบ่ได้เพิ่นอยากกินคือสิตาย
อยากกินแหล้วเนาะ
มาพี่น้องจ้าซุป ซุปซุป
เพิ่นข้องใจว่าหยังฮึ เป็นหยังคือ
กินก็จังซี่
อ๋อ คือกินแต่จั่งซี้บ่ โอ๊ย คนจั่งใดสิไปกินแต่จั่งซี้พี่น้อง <laughs> คนธรรมดาว่ะ
พี่น้องมันบ่ฮู้จักเนาะจ้ะ
อืม
มาพี่น้องอู้ใส่หนังหลายๆ
ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง แจ่วบักเขือเล่น
เอาที่อาวันสวัสดีพี่ๆป้าๆน้าๆหน่อย
สวัสดีครับ
อืม
นี่
อยู่นั่นนะ อืม
ได้การบ่ ให้ซดแกงเหล็กเบิ่งดู เป็นใด ในการยำหนังได้บ่วะ
ทำได้
มัน
ทำได้เสื้อมามี
เปื่อยไหม
เปื่อยมาก
อืม
ครับ เบื้องหนังเต็มเลยพี่น้องจ๋า จะเอาเรื่องใด
คนละหนัง
เรื่องแมงวันเนี่ยนะ อืม
ข้าวก็เวฟใหม่ใหม่ ไข่เจียวก็ทอดใหม่ใหม่พี่น้อง ร้อนร้อนนำกันครับ
อืม แซ่บ มาเด้อพี่น้องจ๋า
โอ้ย <laughs> ลูกก็ได้ มันสิโดนปะปีเดะนี่ มันสิถูกปะปีเปียเดะนี่ เอาบ่
เมื่อคืนนี่เช็คของ นอนตี 4พี่น้อง พี่น้องว่า ถ่ายให้เบิ่งเนี่ยตอนเช็คของครับมันบ่มีคนถือให้ถ่ายให้เดี๋ยวสิพยายามหรอกพี่น้องจ๋า อยากถ่ายให้เบิ่ง
ซึ่งมัน แทบบ่ได้เว้ากันพี่น้อง ใช้สมอง
ผู้หนึ่งเบิ่งราคาให้ผู้หนึ่งติด แซ่บ
แกงเหล็กนี่เป็นยาระบายอ่อนๆบ่หรือว่าจั่งใด
ระบาย แมงวันพี่น้องจ้า มาเด้อใครอยากกินแกงขี้เหล็กน้ำทิพย์
แซ่บอีหลี
พี่ต้อมมาอยู่อยากกินเด้พี่ต้อมมา
เอาแขวทั้งหน้ายำยิ้มใส่พี่น้องสิบ่ ดำคือลืออยู่อันนี้
พี่คือมาสร้างแมงวันตัวนี้แถมพี่น้อง
มันชื่อหยังอะ อรชรหรือเปล่า
หมักหมวกกันน็อก
แซ่บอยู่
แต่ลูกบ่ได้กินเนี่ยลูกบ่อิ่มมันมาเหยว่าไง หนัง
โอ้ ก็แกงหนังพอคักตัวนี้ผักขี้เหล็กจนบ่มี
บ้า ขอโทษหลายๆพี่น้อง แสดงว่าแซ่บ
แสดงว่าแซ่บ แซ่บตัวแซ่บอีหลีแหละ
คือผักซังบ่ได้กินโดนละ
เป็นแนวใดวะ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน
ดอกคือหยอดเองล่ะแม่ว่า
บ่เคยกินจักเทื่อ
เริ่มพิสูจน์แล้วล่ะพี่น้อง
เบิ่ง
อุ๊ย เอาอยากดีมั้ยลูก ก็เป็นช่วงนี้ อาวานอาชิ
นี่ใครมันเห่ามันจะโดนอันนี้นี่
ชี้
เอาไหม ใครมันเห่ามันจะโดนอันนี้เอาไหม
หูรูปเลยอยาก
หมูหลวบอ่ะ ใครมันเห่ามันจะโดนอันนี้ ใครมันบินมันก็จะโดนอันนี้เหมือนกันเนี่ย ไหนอยู่ไหนมาพี่น้อง
ไปเหรอ
ไปล่ะ
มันก็รู้ค่ะ
นี่เอาบ้างไปนี่นี่รถนี่
มันก็รู้แหละพี่น้อง เสียงก็บ่เห็นเลยอ่ะ เสียงกับบ่ได้ยิน
รู้จักเนาะรู้จักฮอดยี่ห้อไม้พู้นแหล้ว แซ่บอยู่
อืม
กินกับข้าวเหนียวเลยนี่ คุยคุยจ้ำเอาจ้ำเอา นั่นมาแล้วมาแล้ว
อืม โอ้เร็วพ่อใจเอา
บ่ได้กินดอกนี่
อืมใจเอา ขอโทษได้หลายพี่น้องจ้าคลิปนี้
ได้จับแมงวันนำกันพี่น้องตามธรรมชาติเนาะเราก็ได้
อืม
อืม
กินแล้วให้มากกว่าส่งของให้พี่น้องด้วยจ้ะไส้กรอก กับปลาร้า ขอบคุณทุกออเดอร์ด้วยค่ะ
ครับผม ยังรับออเดอร์คือเก่าเด้อครับผม
จ้ะ
ช่วยเหลือกันแหน่ <laughs>
อืม
ช่วยเหลือผมนี่ คือจั่งพี่น้องเริ่มต้นการสั่งซื้อหนึ่ง ได้ช่วยเหลือหลายแล้วเดะช่วยเหลือผมช่วยเหลือคนเฮ็ด ช่วยเหลือธุรกิจขนส่งเขาเจ้าอีก
อืม
สามต่อครับพี่น้อง
อืม
ส่ำเฮ็ดบุญนั่นละเว้ย เฮ็ดบุญนี่มีอยู่ห้าต่อ หนึ่งตื่นขึ้น ซื้อของมาเฮ็ดบุญก็เฮ็ดก็ได้หนึ่งอย่าง สองใส่บาตรนั่นล่ะเฮ็ดบุญ
อืม
ใส่บาตรพระได้ โยมได้อีก หลังจากโยมได้อีกแผ่ออกไปอีกได้
ผู้หลวงรับบอก
ผู้ล่วงลับก็ได้
เหลือ
โอ้ยหกต่อพู้นแหล้วซั้นน่ะ
อืม
ผู้ล่วงลับแล้วก็ที่มันเป็นก้นบาตรผู้ บ่มีหยังกินจั่งซี้นะ
อืม เด็กวัด
เด็กวัดแหน่เอาไปทานผู้นั้นผู้นี้หลายต่อ
อืม แลนออกปาก
มันเป็นก้อน
เฮ็ดเองสะใจนี่ล่ะ
อิหยังล่ะไอติมบ่
อืม ไปซื้อเขาอ่ะนับสิ้นได้
อืม
อืม เละบัน
นี่ เอาไว้นี่ อืม
หิวข้าว
แซ่บอยู่ <coughs> ข้อยกินได้ช้าช้าจั่งว่า เอ๊ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้บ่าย 2แล้วตัวนี้พี่น้อง
บ่ายสองแล้ว นอนตี 4มันก็คราวเดียวค่ำนั่นแหละพี่น้อง
อืม
แซ่บหลายแกงเหล็ก ซดแต่น้ำก็ได้น้ำซุป มันเป็นจั่งใดวะ
มันเป็นส่วนอันนี้น่ะ
มันเป็นช้อนอันนี้พี่น้อง กินบ่ถนัดปานใด
ร่มดี อากาศดี กินเสร็จเช็คของต่อเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้ก็เสร็จแล้ว เอาแล้วพอนอนเร็วๆมื้อนี้ เมื่อย
ดีดี
<laughs> มื้อไหนสิมีหยังแต่พานอนดึกมันคาเวียกแหม
คนเฮ็ดเพิ่นละม่วนละมันนำ ผมหาแนวเฮ็ดย่างอ้อมเรือนอยู่ คือว่าเฮ็ดช่วยกันว่าติก็มีช่วยบางอย่างครับ ลางเทื่อผมก็แล่นไปตำนั่นตำนี่
น่าคือเก็บของที่เหลือ
แม่นครับ ผมสิสต็อก เก็บของสต็อกไว้
อย่างเราก็เตรียมผ่านกล้องไว้ เวลาเราเอามาเติมมันจะได้หาง่ายๆมันก็จะขึ้นชั้นวางข้างบนสุด
อืม มื้อนี้ว่าสิติดป้าย ได้ชื่อแล้วเด้อพี่น้อง ชื่อร้าน
เดี๋ยวค่อยให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
เดี๋ยวท่าเบิ่งเอาป้าย
แมงวันมันหูแนวตียุงเนาะ อุ้ย คือว่าจั่งซั้น
มันคือตาลปัตรมันวะ <coughs> จักบ่ตาลปัตร
หิวของสดเอาสดเอาอิ่มเร็ว ล้างมือจะกันเลยพี่น้อง
อืม แซ่บพี่น้องอยากแขวดีดีเลย ตักไปใส่ก็มีแต่หนัง <laughs> หนังหลายเลย วันนี้เด็กๆกินอะไรไม่ได้เลยลูก ไม่มีของเด็กๆเลยครับ ขออภัยอีกจักรอบ กินบ่ค่อยสุภาพปานใดผม มันยำยากอีหลีพี่น้อง มันท่าบ่ปกติอะนะครับ ผู้ที่เบิ่ง ที่ชมอยู่ก็ กราบขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ
อันบ่มีอันเวลาหลาย น้ำก็บ่ได้กรอกไปพี่น้อง
อืม
กินน้ำขวดไปก่อนเด้อ
เอาเบิดเลยดิ
เดี๋ยวสิเฮ็ดเบิดละขวดสุดท้ายละ ลมดี แซ่บอยู่ยามมื้อแลงพู้นแหละสิกินข้าวแซ่บสุดน่ะ
แซ่บ แซ่บอีหลีอันนี้ แต่น้อยถ้าหาแตะหนัง
ชิมมัน
นี่คือมาถ้าหาแต่ตอนน้ำผักขี้เหล็กกันนะ
แซ่บบ่เนี่ยไข่
แซ่บ
ฟูดีคักเด้ อืม อร่อย
ยังอยากมากินน้ำห้องอีกอยู่
อืม ว่ามันนั่งหลับ <laughs>
เอามามัน โอ้ยน่าสงสารเลยอ่ะว่า ธรรมดาหมามันเหนียวขาอัน ขานั่งบ่ครับ อันนี้มันเอาขาหยับออกมาแล้วดากนั่งเบิดเลย คล้ายๆเอาแอวนั่งอะนะ
กำลังเว้าขวัญอยู่เด้นี่เว้าขวัญหนูอยู่นะคะ กำลังเว้าขวัญหนูอยู่นะครับ
นี่มันนั่งแนวนี่พี่น้อง
<laughs>
เอาซะนะ
โอเค
ลาพี่ลาน้องดีกว่าเฮา
จ้า
ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามครับผม
จ้า
คลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ